เอกกี้เมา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 
สนับสนุนโดย Neo Strata มหัศจรรย์แห่งการผลัดผิวใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมและขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Voice Thailand นั่นเองนะฮะวันนี้ผู้แข่งขันของเราพร้อมทั้งสามคนเรียกว่าเข้าสู่รอบตัดสินแล้วใกล้เคียงเข้ามาทันทีว่าใครจะเป็น The Voice Thailand
The Voice Thailand
เวทีที่เสียงสำคัญที่สุดและแน่นอนคนแรกที่ฝ่าด่านมาถึงรอบนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับบีบี้เดอะวัดกลาง
รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอารักมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา
และนี่คือบีบี้ โอ้ยเรียบร้อยแล้วผ่านไปหนึ่งคนนะฮะคะแนนโหวตคุณสำคัญที่สุดนะครับมาถึงคนต่อไปคนนี้โอ้โหด้วยความเปรี้ยวความแซ่บของเขานะฮะและแน่นอนนะฮะเขาไม่ใช่ใครที่ไหนเรียกว่าคะแนนโหวตของเขาจะท่วมท้นสู้ทุกคนได้หรือเปล่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคริสตี้สุสานวันดอน แรงๆอ่ะ อย่างนี้ไม่เยอะ อ่ะกล้องถ่ายเสยค่ะถ่ายเสย แก คริสตี้ของเรานะฮะมาเต็มมากและคนสุดท้ายโอ้โหคนนี้คะแนนเสียงเขาท่วมท้นมากเลยครับนั่นก็คือผู้ชายคนนี้ครับน้องเก่ง The Voice
เกิดเป็นชายทั้งทีลองเปิดกล้องหัวใจแล้วบอกเขา ผู้ชายลังเลเขาไม่เอา
พี่เด็กเขาเอง
ติดมือจะก้าวยังเรา
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ก็รักเดียวโอ้แม่ประคุณคุณหัว
แขกรับเชิญของเราเก่ง The Voice และแน่นอนไม่ต้องตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องมีการตัดสินไม่ต้องดูจากคะแนนโหวตก็รู้ว่าใครเป็นคนชนะขอเสียงปรบมือให้กับผู้แพ้ทั้งสองท่านด้วยฮ่า ไปชิวไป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 น้องเก่งจ้าเดี๋ยวเราไปคุยกันทางด้านนู้นดีกว่า ก่อนที่จะคุยกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่ดูสูงส่งสง่ามากโดยเฉพาะนี่เลยเห็นไหมกระบังนี้ถ้าวัดกันเป็นเมตรเลยนะ <laughs> ม้วนเกลียวตีกลับอีกต่างหากอ่ะวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับมามอบให้กับน้องเก่ง The Voice ของเราด้วยนะฮะที่ช่วยให้ใบหน้าเนี่ยเด็กขึ้นใสขึ้นมาฝากกับผลิตภัณฑ์ Neo Strata นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวสูตรพิเศษนะครับชื่อว่า Ultra Smoothing Cream นะฮะวันนี้แนะนำตัวนี้ด้วยนะฮะเป็นตัวที่ช่วยเสริมการผลัดผิวสูตรใหม่นะครับด้วย เอ เอช เอ นะฮะที่สกัดมาจากผลไม้นานาชนิดนะครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษของ Neo Strata นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับจะบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยทรงประสิทธิภาพมากเลยนะฮะเสริมการผลัดผิวที่หยาบกร้านให้หลุดออก อย่างอ่อนโยนเป็นสาร antioxidant นะครับให้คุณเผยผิวกระจ่างใสนะฮะดูอ่อนเยาว์เสมอ และที่สำคัญใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนะฮะวันนี้มีมามอบคุณผู้ชมด้วยนะครับชาวเอกกี้เมาส์ของเรานะฮะโทรเข้ามาที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง เจ็ด นะครับบอกสโลแกนของ Neo Strata ให้ถูกต้องนะครับสองสายแรกรับไปเลยนะฮะขอบคุณด้วยผลิตภัณฑ์จาก Neo Strata มาสจันในการผลัดผิวใหม่มอบให้น้องเก่ง The Voice ด้วย โห นี่เราเจอเขาเราก็เห็นสไตล์การแต่งตัวนี้ตลอดเลยเนาะ
ฮะ ครับพี่
นี่ก็เรียกว่าสไตล์อะไรครับ
ก็วินเทจมั้งครับ
วินเทจมั้งอันนี้คือความแน่ใจหรือไม่แน่ใจ
ฮะ ไม่แน่ใจ
<laughs> อันนี้เราเราเราชอบสไตล์การแต่งตัวนี้อยู่แล้ว
ครับครับเราเราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันเรียกว่าอะไรแต่เราก็ดูจาก
อืม
ความชอบของเราดูลายผ้า
แสดงว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้า The Voice เราก็มีสไตล์แบบนี้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทรงผมล่ะทรงผมเราก็ทำแบบนี้
ใช่ใช่ครับ จน ใช่ใช่ครับ
นี่คือผมจริงหรือวิก
ผมผมจริงครับพี่จับดูได้ฮะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเวลาออกจากบ้านอ่ะเราเซ็ตยังไงอ่ะ
<laughs> มันชินครับมันชิน
มันชินครับมันชิน
ตีม้วนอย่างนี้เหรอม้วนโร
ใช่ครับอ๋อไม่ไม่ฮะคือพอตื่นออกมาแล้วก็ไดลงก่อนใช่ไหมครับ
ได้ลงเออ
ไดลงเสร็จปุ๊บพอมันแห้งปุ๊บแล้วก็ไดขึ้น
แห้งปุ๊บไดขึ้นใส่มูสไหม
ไดขึ้น ไม่ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่เลย
ไดขึ้นปุ๊บแล้วก็เอาหวียียียี
หวียีด้วยจ้า
ยีเฉพาะข้างในนะยีเฉพาะข้างในนะพี่
รู้แล้ว จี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 
ยีเฉพาะข้างในนะ
เธอเก่งมากเลยนะเธอไม่ต้องตื่นมาตีสี่เหรอมีงานเจ็ดโมงเช้าตื่นตีสี่แต่ยีผม
ยีเฉพาะข้างใน ใช่ มาผมผมของผมมันอยู่ทรงง่ายมากยีแป๊บเดียวใช่ฮะแล้วก็ข้างหน้าไม่ต้องยีนะพี่
อ๋อมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว อืมอืม
แล้วก็ปัดไปฉีดสเปรย์นิดหน่อยอยู่เลย
ใช่ฉีดสเปรย์เสร็จปุ๊บนะแล้วก็รับงานตัดริบบิ้นเลย
ช่างร้อน ใช่
เป็นหญิงผ่องสี อ่ะตอนนี้ต้องบอกว่าคือตอนนี้เดินไปไหนไปไหนใครก็ต้องเรียกเก่ง The Voice แล้วนะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีครับรู้สึก
อืม
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแล้วก็มีมีคนรู้จักมากขึ้นทำอะไรก็
อืม
ก็อยู่ในสายตาคนมากขึ้น
เนาะ
ครับ
แล้วคุณเป็นคนที่ character ชัดเจนมากๆนะฮะ
ใช่ คือผมยังปรับตัวไม่ถูกบางทีอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับแล้วเขาจะบอกว่า
อืม เออ
เฮ้ยเก่ง The Voice แล้วเพื่อนก็จะเดินมาเดินมาดูตกข้างหน้าแล้วบอกแล้วกลับบอกเพื่อนเออใช่ว่ะใช่เก่ง
เออเออเออ
The Voice แล้วคือพูดดังๆอ่ะพี่แล้วบอกเออเข้ามาทักก็ได้นะ
เออ
เออเข้ามาทักก็ได้นะ
ไม่ว่าอะไร
เข้ามาทักก็ได้อย่าคิดว่าเราไม่ได้ยินบางทีเราได้ยินแต่เราแกล้งไม่ได้ยินเพราะเราทำตัวไม่ถูก
อืม นะฮะ ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
เข้าใจไหมเออคือทราบมาก่อนที่จะมาเวที The Voice เนี่ย
ฮะ
ตัวเก่งเองเคยมีอัลบั้มแล้ว
ใช่ครับเคยออกซิงเกิลครับกับ Small Room ครับชื่อ The Starter ฮะ
อ๋อเหรอ
ครับตอนนั้นคือแข่ง Coke Music Award เสร็จก็ได้มีโอกาสเป็นเหมือนศิลปินอยู่ในค่าย
อืม
Small Room ฮะ
อืมอืมแล้วเราไม่ไม่ติดสัญญาเลยครับก่อนที่เรา
ทำซิงเกิลหนึ่งอัลบั้ม ไม่ติดครับเป็นเหมือนสัญญาใจมากกว่า Small Room ครับ
เป็นสัญญาใจแล้วก็ขออนุญาตเขา
ครับขออนุญาตมาแล้ว
และและเคยเคยคิดไหมว่าเราจะก้าวเข้ามาถึงเป็นสองคนสุดท้าย
ไม่เคยคิดเลยครับ
ก่อนหน้านี้เคยดู
เอ่อ
The Voice ป่ะ
เคยดูครับคือคือด้วยความที่ตอนนั้นเราเราก็ยังมีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่พอเสร็จคอนเสิร์ตช่วงนั้นเราก็มีแล้วก็อยู่อยู่พักจากคอนเสิร์ตระยะหนึ่งแล้วเราก็
เออ อืม
ว่างแล้วก็ชอบดูพวกโซเชียล
ดูนู่นดูนี่เข้าไปอ่าน detail นู้น
ใช่ใช่ใช่ใน YouTube ใช่ครับ
ข่าวนู้นข่าวนี้
แล้วในในใน YouTube ก็คือมันจะมีรายการต่างๆที่ของเมืองนอกทั้ง ยูเค
อ่า
และ ยู เอส แล้วก็ชอบดูนะฮะแล้วก็ The Voice แล้วก็ได้เห็น The Voice
พอ The Voice มาปุ๊บประกาศรับสมัคร
แล้วก็มันมันสนุก
The Voice Thailand คุณประกายตาขึ้นพุ่งขึ้นเลย
โหมัน ใช่ใช่ครับเพราะเพราะในขณะที่เราดู The Voice ยู เค มันเราดูเป็นอาทิตย์เลยผมเป็นคนที่ติดรายการพวกนี้แบบพอมันอัพโหลดปุ๊บคือรายการมันเพิ่งฉายจบแล้วมีคนอัพแล้วผมก็ดูแล้วดูอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไม่ได้ดูรายการย้อนหลังแล้วจนรู้แชมป์นะแล้วก็ซื้อสนุกติดตามแล้วพอมันมีที่ไทยปุ๊บ
อืม ปั๊บปั๊บเราดูเออ อืมอืม
เราก็เลยลองดูแล้วก็โค้ชแต่ละคนน่าสนใจมากตอนตอนตอนโฆษณานะฮะ
เออ อืม
มีพี่คิมมีพี่ก้องมีพี่พี่สแตมแล้วก็พี่โจอี้บอย
อืมแล้วตอนที่เราก้าวเข้าไปสู่เวที The Voice เนี่ยตอนที่เราออดิชั่นครั้งแรกเลยเราคิดไหมว่าจะมีใครหันหลังกลับมาเลือกเรา
อืม
ตื่นเต้นไหมตอนนั้นเออณวินาทีนั้นร้องไปร้องไปนานไหม
คือมันมันไม่รู้เวลาเลยพี่คือมันขึ้นไป
เออ
ผมอะขนาดขนาดผมขึ้นมาหลายเวทียังตื่นเต้นเลยครับ
เออเออเออ
มันเวทีมันมืดมากไฟมันมืดไปหมดเลยแล้ว
อืม
แล้วแสงบนเวมันเป็นแสงระยิบระยับอะครับ
อืม
แล้วก็เราเราไม่เห็นใครคือแม้กระทั่งเรารู้ว่ามันมีสี่คนเนี่ยที่จะเป็นโค้ชแต่เราก็ไม่รู้ว่านั่งตรงไหนบ้างทุกคนนั่งหันหลังหมดเราไม่เห็นใครเลยอยู่ๆก็ร้องพอร้องปุ๊บเราตื่นเต้นแล้วเราคุมเสียงเราให้อยู่แล้วพอพอรู้ว่ามีคนหันปุ๊บแล้วเราก็เริ่มสนุกแล้ว
ครับ เออเออเออ เออเออเออเพราะว่าเราเรารอดแล้วเออ
ถ้าได้ดูจากคลิปนะว่าใช่รอดแล้วรอดแล้วก็เลยตามสบาย
เออ หันกี่คนตอนนั้น
สี่คนครับ
สี่คน
ใช่
แสดงคุณไม่ธรรมดานะ
ครับ
แล้ววันนั้นคุณตัดสินใจเลือก
<laughs> โจอี้บอยครับ
พี่โจอี้บอยเพราะว่า
ฮะ
วินี่แต่ละคนเขาเขาเลือกคุณนะแต่คุณคุณก็ต้อง
ใช่ฮะ ใช่ครับคือคือคือเรา
ตอน
ตอนแรกเราก็คิดไว้ว่าอาจจะเป็นพี่ก้องหรือไม่ก็พี่โจอี้บอยอยู่แล้วเพราะว่าแม่อยากให้เลือกพี่ก้อง
เออ เออเออคุณแม่
แต่พอใช่ <laughs> แต่พอพอหันกลับมาปุ๊บแต่ละคนเขาจะเขาเรียกวิธีการขายของครับพี่คิมก็จะบอกสรรพคุณว่าถ้าอยู่ทีมฉันนะเธอจะได้นู่นนี่นั่นนะฮะพี่ทางทีมพี่ก้องก็จะได้อะไรพี่สแตมได้อะไร
อ่าอ่าอ่า นั่นงี้งั้นนี้เธอเออ
โจอี้บอยเขาไม่พูดอะไรเลยครับบอกอยู่กับเขา
โอ้
<laughs>
ยเออ
ใจจริงใจจริงใจแต่พอเราร้องพอเราร้องจบก็คือในห้องส่งเขาก็ตะโกนว่าโจอี้บอยโจอี้บอยแล้วก็มีความรู้สึกว่าก็ก็คงจะต้องเป็นโจอี้บอย
คือแสดงว่าณ moment นั้นคือเราก็ตัดสินใจตอนนั้นเลย
ใช่ใช่ครับตอนนั้นเลยไม่ได้คิดไว้ก่อนคิดคิดว่าประมาณนึงแต่ขึ้นไปปุ๊บมันก็ลืมหมดอะ
อืม และอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวเข้าสู่เวที The Voice
ความการได้ดูนี่แหละครับการได้ชมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออาจจะเป็นความรักในการร้องเพลงแล้วก็รักในการแสดงครับผม
อืม อืม อืม
ว้าว
แล้วสนิทกับใครมากที่สุดใน The Voice คุณสนิทกับใคร
สนิทนะครับจริงๆในทีมจะสนิทกันทุกคนนะครับถ้านอกทีมก็จะมีชื่อพี่สวยครับ
อ่าอ่า พี่สวย
สวยสโรชาตัวอ้วนนะครับเพราะเขา
อ๋อ โอ้โหเคยเจอเขาที่งานโอ้โหพลังเสียงเขานี่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
สวยมากพลังเสียงคือพลังเยอะมากอ่ะทำไมสนิทพี่สวยฮะ
ครับ คือพี่สวยเขาแข่งได้ที่สองโคครับเราได้ที่หนึ่ง
อ๋ออ๋อเหรอ
แล้วอยู่อัลบั้มเดียวกันด้วย
อ๋อเคยเจอกันอยู่แล้ว
คือชวนกันชวนกันมาแข่งทั้งคู่อยู่แล้ว
เว้ยแล้วเข้ารอบลึกๆทั้งคู่เลยนะ
ใช่ใช่ได้เข้ารอบลึก
นี่ถ้าพี่สวยดูอยู่อยากจะบอกเลยพี่สวย พี่สวยกะ
ๆก็บอกให้พี่
พี่สวยกะ
บอกให้พี่สวยลดความอ้วนหน่อยนะ
บอกให้พี่สวยลดความอ้วนหน่อยนะ
อ๋อ
คือผมกลับไปดูขนาดผมกลับไปดูรูป
ทนเราไม่ได้หรอก บอกพี่สวยนี่ไงไป Dance Your Fat Off ไง
รูปย้อนหลัง เออเออ
<laughs> ปีหน้าไงเออ
เออชวนอยู่ครับเดี๋ยวลองลองดูเพราะผมกลับไปดูรูปตอนย้อนหลังอะครับตอนโค้กก็ผมก็ว่าอ้วนแล้วนะตอนแข่งโค้กมิวสิกอวอร์ดตอนนี้อ้วนกว่าตอนนั้นอีก
เออ อืม ตอนนี้ไป กินเยอะกว่าเดิม
กินเยอะสงสัยมีเงินเยอะ
เอ
<laughs> งานเยอะกินเยอะ
อนะฮะ
งานเยอะกินเยอะ
<laughs> คิดว่าเวทีนี้ ให้อะไรกับเรา
ให้ประสบการณ์แล้วก็
อืม
ให้ ให้อะไรที่เราไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้รับจริงๆเราเราเนึกว่าเป็นการแข่งขันแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วด้วยความที่
อืม
ระยะช่วงช่วงของการจำกัดประกวดอะครับมันมีสิบหกถึงหกสิบ
ครับ
ช่วงอายุมันห่างกันเยอะดังนั้นเราจะได้เจอทั้งคุณป้าคุณลุงคุณเพื่อนคุณน้อง
อืม
แล้วก็ทุกคนก็จะเป็นคนที่รักในการร้องเพลงแล้วก็ทุกคนไม่ขี้เหร่เลยเรื่องการร้องเพลง
อืม
ดังนั้นจะเป็นการที่เราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในด้านของการร้องเพลงมากกว่าไม่เหมือนการแข่งขัน
อืม
ทุกรอบเหมือนแข่งกับตัวเอง
ครับ
มันได้ประสบการณ์แล้วก็ได้การชนะตัวเองในหลายๆรูปแบบฮะ
อืม
อืม
อย่างอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราก็ก้าวเข้ามาณจุดหนึ่งแล้ว
ครับ
เราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะมีโชว์หรือว่าคอนเสิร์ตของเราเรามองว่าเราอยากจะทำแบบไหนถ้ามีโอกาส
ผมอยากจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองครับ
อืมอืม
แล้วก็
เป็นคอนเสิร์ตประมาณไหน
สักสัก ผมอยากเป็น
สเกลไหน
อยากเป็นคอนเสิร์ตที่มันจัดเป็นเป็นเป็นเซตของมันอยู่แล้วแล้วก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตตามที่ต่างๆตามจังหวัดใช่ใช่ใช่
ที่ต่างๆได้เจอผู้คนนู้นนี้เนอะเนาะอืม
เป็นเซตคอนเสิร์ตอาจจะจัดชุดทัวร์เป็นแบบ อาจจะนั่งรถไปแล้วเซตเป็นเซตนี้เลยไปตามจังหวัดต่างๆไม่อยากให้แบบจัดที่เดียวกรุงเทพแล้วคนมาดูกันอยากไปเสิร์ฟไปถึงที่ไปเนี่ยผมว่ามีความสุขดี
อืม อืม ตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองไหม
ครับมีแล้วฮะ
เพลงอะไรยังไง
ชื่อทศกัณฐ์มานะนะครับดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผม
เออ โอ้โหเธอร้องให้ฟังก่อนสิอ่าจัดหน่อย
อ่าทศกัณฐ์มานะ อันตัวเราเกิดมาไม่เคยจะพบหญิงใดมาก่อนงามงอนอรชรเหมือนบังอ่อนคนนี้กรุงลงกาสะเทือนเมื่อเธอส่งยิ้มให้มาคนดีโอ้แม่สามเชยเออเออเออ ติกะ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 เออ
โอ้โห อะไรกันอะไรกันนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คือ ad-lib
เป็นเสียงใช่ครับเป็นเสียงซินเป็นเขาเรียกเสียงเสียงสังเคราะห์อ่ะ
อ๋อเหรอสิ่งสังเคราะห์
ใช่ครับใช้ถ้าเกิดได้ดูเดี๋ยวไว้จะมี
เออว่ะ เออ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 
ผมจะใช้พวกเสียงพวกนี้
แนวเพลงคุณเป็นแนวอะไรเนี่ย
ฟิวชั่นมั้งครับผสมผสม
ฟิวชั่น
ครับ
เออเนี่ยดาวน์โหลดได้แล้วนะ
ดาวน์โหลดได้แล้วครับทศกัณฐ์มานะนะครับแล้วก็ขอได้แล้วตามคลื่นวิทยุนะครับ
อืม
ตอนนี้ เอ็ม วี กำลังจะออกมาเร็วๆนี้พี่โจเป็นผู้กำกับ
ครับ พี่โจพี่โจอีบอลผู้กำกับอ๋อ
พี่โจอี้บอยใช่อ่าลองดู
พี่โจอีบอล
ดูเดือด
พี่โจทำเอาทุกอย่างเลยนะฮะ
ทำเอาทุกอย่างครับ
<laughs> เออต้องติดตามนะ
ป่าดันป่าดัน
คอยดูตามรายการเพลงต่างๆแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยเรื่องส่วนตัวส่วนตัวกันบ้าง
อ่า ครับ ครับ
นะดูซิว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยบ้านอยู่ที่ไหน
ฮะ
มีวางอนาคตยังไง
ฮะ
นะฮะคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรมีพี่น้องกี่คนในช่วงหน้านะฮะกับเอกกี้เมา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 ทำซิ
ครับ เมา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 
<laughs>